โรงแรมเขาก็สวยอยู่เดะล่ะมีสระว่ายนงว่ายน้ำอยู่เต็มอยู่ วิวเขาก็ดีอยู่ ได้เดินออกมาเดินหน่อยนึง ขอถ่ายรูปรีวิวโรงแรมเขาโอ้ไม่ใช่ว่าไม่กว้างเด้อกว้างอยู่แต่ว่าเราได้ไปอยู่ข้างหลังไม่ได้เห็นอะไรเลย เออ ได้ไปอยู่ข้างหลังไม่ได้เห็นอะไร โรงแรมเขากว้างอยู่ แต่เราไม่ได้ ได้ไปอยู่ข้างหลัง มีศาลยุติธรรมเนอะอยู่ตรงนั้น ศาลอยู่ตรงศาลยุติธรรม เดินขึ้นห้องกลับคืน เดินขึ้นห้องกลับคืนแล้ว เดินขึ้นห้องกลับคืน ได้เดินออกมาตรงนี้หน่อยเดียวก็ต้องเดินขึ้นกลับคืน นั่งชั้นสอง ให้เดินขึ้นบันไดกลับคืน